ในที่สุดสลักก็หาเจอนะครับ จุดที่มันอยู่ก็คือตรงกองนั่นแหละครับ ถ้าเป็นงูน่าจะฉกตายหมดทุกคนแล้วครับ แถบนี้
ใส่จริงกรอบยังเป็นไง
เป็นโปงลางเหรอ
ดังโปงลางเหรอ
เสียงกุญแจดังโปงลาง
โปงลาง เสียงกุญแจดังโปงลาง ไม่เข้าใจว่าทำไมดังได้ไงวะ สุกูจะดังแม่ง มัก ดังมักดีกว่า โปงลางมืดเลยครับ
คนจะดังนั่งตดนั่งฉี่ก็ดังเลยเนาะนะ ไปเลยจ้ะนะลูกพี่
อีกแล้วเหรอพี่
อีกแล้วนะเธอ
อีกแล้วเหรอครับนี่ ถ้าเป็นงูน่าจะตอดประมาณสัก 10 กว่ารอบได้แหละครับ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ เปิดได้นะ
โอ้
รอบนี้แล้วเฮ้ย
ពេញទៅដល់
นี่
ពេញទោះទៀតจริงទោះฮะ
สองตัวมัน กำลังมันดัก อาโมย เนี่ย กำลังนี้ลงมาดัก ถึงบาท
ก็กันกูหมวย เอ้า
ผมก็ได้ลงเตียงเรา
ได้ไงกระเตียดจี ตัวเป็งไงกระเตียดจีตัวฟ้า เราเป็นเป็ง
ตั้งตายก่อนเพื่อนเลย <laughs> อยู่ข้างขาเลย
อ้าว ดาวอังคารแล้ว
อะไรกูมองกินนะเยอะดาวอังคาร
เอาดวงจันทร์ก่อนลูกเอ้ย ดวงจันทร์มันยังต้มเราเลย ดวงจันทร์เนี่ย
สาไว้พันเป่า
เครื่องอะไรมันต้องมือได้ดูเก่งมานะ อนากล็อกกันเนี่ย
เรียกล็อกไง
เราพังเลยตอนเช้าก็มองไม่เห็นแล้ว อย่าไปเอาเลยตอนเย็นเนี่ย แต่เพิ่มรอแล้วเพิ่มให้ก่อน
ที่พบเจอนะ
ใช่ปะ
ในที่สุดก็หาเจอครับ
ฝั่งนี้สะอาด
ดูมือแต่ละคนนะครับ เละเลยครับ เละเลย นี่ก็เละเหมือนกัน
อันนี้กองระเบิดนี่ โอ้ย มันคือเนี่ย จะไปเงิน
เดี๋ยวต่อจากพาร์ท 6 นะครับ